สวัสดีค่ะ พบกับคำภูเงินฟาร์ม CHANNEL ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เราเรียกปศุสัตว์มาเจาะเลือดอีกรอบนะคะ นี่เอามาให้ดูเฉยๆนะ <laughs> เจาะเลือดหมูนะคะ สุ่มตรวจโรคอีกรอบนะเพราะรอบที่แล้วมันเป็นแบบผลเป็นลบมานะคะ ผลลบคือไม่ติดเชื้อนะคะ ไม่ติดเชื้อ AFF นะ แต่ว่าเรามีหมูตายในคอกนะคะ เราก็เลยสุ่มตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความชัวร์นะ แต่เราก็แบบไล่ขายหมูออกหมดแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็มาให้ดูเฉยๆว่าเขามาเจาะเลือดไปตรวจอีกนะคะ สุ่มตรวจไปแค่ 2 ตัวอย่างค่ะ เป็นพ่อพันธุ์นะ แล้วก็แม่พันธุ์ค่ะ แต่เราเหลือหมูไม่เยอะนะคะ อาทิตย์นี้ก็ไล่ขายออกให้หมดเลยค่ะ นะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ